สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไบค์เกอร์เพื่อนร่วมทางนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ ป่า แอบว่าเราจะมาทำอะไรนะอันนี้ จะมาทำอะไรกันนะครับ เดี๋ยว เรามาคอยรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม อ่านี่เราเข้ามากลางป่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรเดี๋ยวรู้กันครับ ครับเพื่อนๆเป้าหมายของเราวันนี้นะครับ ที่เราเข้ามาที่กลางป่ากันนะครับ ในวันนี้ จุดประสงค์หลักนะครับก็คือการหาอาหารป่านะครับ หรือเอาง่ายๆถ้าเราไปแคมป์หรือไปเงี้ย เสบียงเราหมดเราหาอาหารกลางป่าจะหาได้ยังไงนะครับ แล้วมีอะไรที่แบบเราพอใช้ประทังชีวิตได้มั่งนะครับ <coughs> อันนี้จากสถานการณ์จริงในป่าเลยนะครับนี่ครับเพื่อนๆเออนะครับ ไข่มดแดงนะครับ นี่ครับ อันนี้สามารถรับประทานได้นะครับมดแดงนะครับ เดี๋ยวอันนี้เรายังจะไม่เก็บนะครับเรา จะขึ้นไปดูข้างบนป่านะครับว่าจะมีอะไรอีกนะครับแบบ ใช้ไปทางชีวิตได้นะครับ ว่าเวลาเราเข้าป่าไปเงี้ยครับ อ่าอย่างสภาพตอนนี้เนาะมันแห้งแล้งนะครับ แล้วก็อย่างไม้ไผ่อะไรพวกเนี้ย ความจริงหน่อไม้มันก็ใช้ประทังชีวิตได้ครับแต่ว่า ถ้าเป็นฤดูแล้งที่แห้งแล้งเนี้ยบรรยากาศเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆเราจะ หาอะไร นะครับเพื่อประทังชีวิตเมื่อเราเดินป่าหรือเกิดเสบียงหมดเนี่ยครับต้องการแบบ ใช้ชีวิตให้เอาการอยู่รอดนะครับ คือหาอาหารนะครับผม นี่ครับ อ่า ไปครับเดี๋ยว ว่าจะมีอะไรมั่งนะครับในป่า นะครับเดี๋ยว ถ้าเจอ อ่าแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ เวลาเราเข้าป่านะครับ หรือไปแคมป์นะครับ ไปเที่ยวป่ากันนะครับ เพื่อนๆ เอ่อขออีกอย่างเลยนะครับ เวลาไปเที่ยวกลางป่ากันแล้ว ประกอบอาหารเสร็จกันแล้วนะครับ อ่ากรุณาดับฟืนดับไฟนะครับ เพื่อให้ไม่ไม่ไฟมันจะได้ไม่แบบไหม้ป่านะครับ อันนี้ขอเพื่อนๆเลยนะครับ เวลาไปเที่ยวป่ากัน อันนี้ฝากด้วยนะครับ สำหรับสายแคมป์นะครับ วันนี้ไม่ได้เอามอไซค์มานะครับ แต่ เราเดินขึ้นเขานะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวหาเส้นทางลองวิ่งกันดูนะครับผม เอาละครับตอนนี้ เราเจอแล้วครับ สิ่งที่เราตามหากันนะครับ แล้วก็เป็นของป่านะครับชั้นเลิศเลยนะครับผม หรือ หลายๆคน จะเรียกว่าผักหวานป่านะครับ อันนี้สามารถรับประทานได้นะครับผม เอามาแกงเอามาลวกนะครับ จิ้มกับน้ำพริกนะครับ จะออกรสชาติหวานๆนะครับ ลักษณะจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับคือต้นผักหวานนะครับ อันเนี้ย จะใช้กินเป็นยอดอ่อนนะครับผม เป็นผักหวานป่านะครับ เดี๋ยวผมเก็บเลยแล้วกัน อันนี้ใช้รับประทานได้นะครับเนี่ย เลือกเอายอดอ่อนๆนะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเก็บผักก่อนแล้วกันนะครับผม เพื่อนๆตอนนี้เรามาเจออีกต้นหนึ่งแล้วนะครับมันอยู่ไม่ไกลกันมากนะครับเพราะต้นเมื่อกี้คืออยู่ฟากนู้นครับผม ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้นนี้ต้นใหญ่มากเขียวมากนะครับ <coughs> อ่า แต่ยอดไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ ครับตอนนี้ผมคิดว่าผมควรจะเพียงพอแล้วนะครับ พอได้น่าจะพอกินแล้วนะครับผม นี่ครับ แค่นี้พอนะครับแค่พออิ่มนะครับแค่พอกิน นี่ครับต้นผักหวานนะครับ ยอดอ่อนๆเก็บได้ทั้งหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆ รสชาติอร่อยนะครับ ไปลวก กับน้ำพริก ทำแกงทอดใส่ไข่ นะครับ หรือแกงใส่ไข่มดแดงนะครับได้หมดเลยนะครับ เนี่ย พวกนี้นะครับ เดี๋ยวชุดนี้ผมก็คงจะพอแล้วครับเดี๋ยวกลับแล้วนะครับ อ่าแต่ระหว่างทางกลับนะครับ ถ้าเจออะไรอีก เดี๋ยว ผมจะ เก็บบันทึกภาพเอาไว้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อ่าอันนี้ครับ ภารกิจวันนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม ครับ ครับวันนี้ก็ ขอจบทริปนะครับกับการหาของป่าไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ถ้าชอบนะครับ กดติดตามกดไลค์นะครับหรือแสดงคอมเมนต์ ที่สร้างสรรค์นะครับแนะนำได้นะครับว่าอยากให้ทำอะไรต่อนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ กับภารกิจของเรานะครับ ดำรงชีพในป่านะครับหาของป่าวันนี้เรา ได้เท่านี้ครับ เพียงพอต่อการ ประกอบอาหารแล้วครับ แล้วก็ ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดอีกอย่างนะครับว่า ป่าเรานะครับถ้ามันสมบูรณ์อาหารการกิน มันก็มีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเราควรศึกษาแล้วก็เออ ดำรงรักษาไว้นะครับสำหรับป่าบ้านเรานะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ